ข้อยติสิเมื่อย ข้อยไปตลาดทุกมื้อ โอ้ย ข้อยเมื่อย ข้อยอยากไปอยู่บ้านใกล้ใกล้เจ้าเนาะ สมพรปาก สมพรปากจ้า สาธุ อั่น คุณยายชูใจว่า อั่น โอ๊ย ยายชูใจเพิ่นวาสนาดีเนาะ เพิ่นได้อยู่บ้านซื่อซื่อเนาะ ยายไก่วาสนาบ่ดีดอก เกิดมาลำบากลำบน เกิดมาท่ามกลางความ ความยากจนเนาะ ยายไก่ก็เกิดมาท่ามกลาง ท่ามกลางความยากจนเนาะ เป็นลูกคนใหญ่เขามันลำบาก เป็นลูกกก เป็นลูกหัวปีเขามันลำบาก อีหลีเดะ เกิดมาลำบากอีหลีเด้อ มีสองคนจ้า ลูกสาวทั้งสองจ้า โอ้ เพิ่นเรียนจบแล้วติ เพิ่นเรียนจบกันแล้วติ ว่าเพิ่นเรียนจบกันแล้วติลูกสาว ลูกสาวข้อยก็เรียนจบแล้ว เฮ็ดงานได้สิบ สิบกว่าปีแล้วเดะ เขาเฮ็ดงานน่ะ เขาเฮ็ดงานบริษัท อั่น ญี่ปุ่นได้สิบกว่าปีแล้ว โอ๊ย ข้อยกินทุเรียนหลายข้อยก็สิอ้วน น้ำหนักตัวขึ้นเดะนี่ เจ๊พร เจ๊พรคนสวยก็ อ่า หัวใจกดกด หัวใจบวกบวกมาค่ะ เจ๊พรหัวใจบวกบวกมานะคะ คุณหมากกับคนหนึ่งบ่ บ่ทันจบจ้า โอ้ ใช้เงินหลายอยู่เดะเนาะ เรียนเนาะ เพิ่นก็ใช้เงินหลายอยู่เดะ คนเรียนน่ะ คนเรียนก็ใช้เงินหลายอยู่ ไปเที่ยวบ้านหมู่ก็บ่ค่อยไหวเนาะ ล้าเด้อทุกมื้อ มันล้า เจ้าล้าบ่ยายชูใจ คนหนึ่งบ่ทันเรียนจบจ้า สวัสดีค่ะ เอฟ ซี บ่าวสม เอฟ ซี สมนึก บ่าวอุดร สวัสดีแม่ไก่ครับ สวัสดีจ้า เอฟ ซี บ่าวสมนึก เอฟ ซี อ่า บ่าวอุดร บ่าวอุดรเนาะ เอิ้นบ่าวอุดรเนาะ ขนมหนึ่งห่อค่ะ โอ้ เพิ่นมีบ้าน เพิ่นมีบ้านในนี่เพิ่นตัวนี้ สมนึกบ่าวอุดรหลากหลายสไตล์ตัว ขนมหนึ่งห่อจ้า เพิ่นมีบ้านจริงหอยมากับบ้านรองตัวนี้ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คุณสมนึกบ่าวอุดร ขนมหนึ่งห่อ ดีนะ อัน มีบ้านจริงหอยมากับบ้านรองนี่ดีเนาะ ยายไก่ก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะ ยายไก่ก็ทำแบบนั้นแหละ ยายไก่ก็มีบ้านบ้าน บ้านหลักห้อยอยู่ใต้บ้านรองเนาะ เวลาเราไปเที่ยวบ้านเพื่อน แต่ก่อนนี้เขาชอบถามว่าทำไมไม่เอาบ้านจริงมาล่ะคุณนงนาถเขาถามเนาะ อ่า ไปไม่ถูก เขาบอกว่าไปไม่ถูกเนาะ ตอนนี้เราก็มีเราก็มีบ้านบ้านหลักอยู่ใต้บ้านรอง พอกดเข้าไปก็เจอบ้านหลักเลย เออ อย่างนี้ดีเนาะยายไก่ก็ทำแบบนี้นะเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนนี้ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่า ทำไมไม่เอาบ้านจริงมาเนาะเขาว่านะ ตอนนี้ข่อยเหลือแต่ แต่โต จับขาสั่นกะบ่มีกะกะบ่มีจักบาท บ่แม่นดอก พี่เจ๊พรสวัสดีครับ น้องสมนึก เจ๊พรสวัสดี ตอนนี้ข่อยเหลือแต่โต จับขาสั่นกะบ่มีจักบาท หัวใจกดกอดมาค่ะ บ่าวสมนึกคนอุดร อ่า เอฟ ซี สมนึกบ่าวอุดรสอง หัวใจกดกอดมาค่ะ อันนี้คือเตรียมผักเนาะ อันนี้คือใบอีตู อันนี้เห็ด อันนี้เห็ด อันนี้ใบอีตู อันนี้ก็ใบอีตูเนาะ ไฮไลท์จักหน่อยก่อนนะ ไฮไลท์จักหน่อยก่อน เอาผ้า